สวัสดีครับผม Boat Used Car ครับ วันนี้นำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า จันทร์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ อ่ารถเข้าไปเยอะนะครับ ตั้งใจขายทุกคันนะฮะ อ่านะครับเอาไปชมรถด้านซ้ายด้านด้านขวามือของผมก่อนนะครับ อ่านะครับ สนใจคันไหน ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ประมูลรถ ดอท คอม ได้นะครับ ตรงนี้ หรือเข้ามาโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูน ศูนย์ นะครับ อ่า นะครับ ผมถ่ายให้ชมกันคร่าวๆนะ ไม่ได้ถ่ายให้ชมกันทุกคันนะครับ ตรงนี้นะครับ รถนะครับ ใครที่รอรถจากไทยเหล็กรอก่อนครับ เดือนหน้าแน่นอนครับ เข้าแล้วแน่นอนครับ รถรถจากไทยเหล็กนะครับ รอก่อนนะครับ อ่านะครับชมกันคร่าวๆเลยนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ดูครับดูท้องฟ้าอากาศครึ้มๆอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ เบอร์หนึ่งครับเลโวไมล์หลักหมื่นครับ จาก บี เอส แอล ครับ นี่ครับ นะครับอ่า เรียงกันเยอะเลยครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ รถยอดนิยมเลยนะ Revo Z Edition นะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ มือสามครับ แคปครับ รถสวย นะฮะ ดูครับ เบอร์สี่ครับ Prerunner สี่ประตูนะฮะ อ่านะครับ อ่ารถสวยเลยนะครับ อ่านะครับ Revo นะฮะ แล้วก็สี่คูณสี่ นะครับ เบอร์เจ็ดนะครับสี่คูณสี่เบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็เบอร์หกครับผมสี่ประตูนะครับ นะครับสี่ประตูนะครับเบอร์หกนะครับอันนี้ สี่ประตูเกียร์ออโต้ครับนี่ครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เป็น ดีแม็ก ครับเบอร์เก้าครับเบอร์แม็กเบอร์เก้า นะครับแม็กเบอร์เก้านะครับ อ่านะครับอ่าสี่ประตูโตเต้หนึ่งคันครับเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโตต้าแคมรี่ครับจากสมิโตโมเบอร์สิบเอ็ดครับไม่น้อยอย่างนี้ แคมรี่แล้วก็ต่อด้วย เบอร์สิบสองนะครับแคมรี่คันหนึ่งครับ เอาผาดหนึ่งเดียวครับเบอร์สิบหกครับเป็นไฮบริดนะครับ เอาผาดไฮบริดครับผม นี่ครับเอาผาดครับ รถสวยเลยครับเบอร์สิบหกนะครับเกรด A ด้วยนะครับเอาผาดรถ เอ็ม พี วี นะครับอ่า ซีวิกครับตัว อี แอล ครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด บี เอ็ม เบอร์สามสิบเอ็ดครับอันนี้ เบนซ์เบอร์ยี่สิบหกครับ นะครับ อ่าสิบเจ็ดครับ Altis ครับดอกไทยพีนะรถสวยเกรด A นะฮะคันนี้ นะครับด้านซ้ายมือ Civic เอ้ยเป็น City ครับตัว S หนึ่งจุดห้า S นะครับผม อ่า City ที่มีเครื่องพันเทอร์โบเครื่องพันห้านะครับอ่าก็มีสองรุ่นนะครับพันห้ากับพันพันเทอร์โบครับ City นะครับตรงนี้ นะครับ อี แอล ครับ Civic ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับเบอร์สิบแปด ใหม่น้อยแล้วก็เทียวหน้า ครับเทียวหน้าเบอร์ยี่สิบสามครับ นะครับ อ่านะครับ แล้วเป็นยาริสเอทิป นะครับ เบอร์สิบเก้ารถยอดนิยม เอ็ม จี รถไฟฟ้าครับผมเบอร์ยี่สิบสี่ครับตรงนี้ เป็น Ford Everest ครับกับสี่คันนี้นะครับรถสวยครับเบอร์สิบห้านะครับ Ford Everest นะครับเป็น Fortuner ครับ Legender ครับคันนี้เบอร์ยี่สิบครับ นี่ครับ Fortuner แล้วก็ Ford Everest อีกหนึ่งคันครับ นะถ่ายดูนะครับด้านหลังครับสวยๆเลยครับ อ่า มิว เอ็กซ์ ครับเครื่องพันเก้าครับนี่ครับ ไม่น้อยนะครับ อ่า เราชมกันคร่าวๆเลยครับก็สี่นาทีกว่าแล้วนะครับตอนนี้ นะครับมาดูด้านซ้ายมือครับรถตู้มีอยู่สี่คันครับรถตู้แต่คันที่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับอ่าคันนี้รถตู้ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถตู้เกียร์ออโต้ นะครับเที่ยวแล้วขายหมดหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดก็เกียร์ออโต้นะฮะเจ็ดเกียร์ออโต้ครับ นะครับ เจ็ดสิบแปดเกียร์ธรรมดาครับเครื่อง สองจุดแปด จี แอล เกียร์ธรรมดา มีอยู่สองคันเจ็ดสิบเก้าอีกคันหนึ่งครับเกียร์ธรรมดานะครับตรงนี้นะครับ นะครับ หนึ่งเดียวครับรถบุคคลนะฮะรถบุคคลไม่มีแวตนะครับคันที่เจ็ดสิบสี่นะครับ อ่าเป็นเชฟโรเลตแคปติว่า นะครับเชฟโรเลตแคปติว่านะครับ นะครับ ครับ รถ อี วี ครับเกรด A ไม่น้อย M บี วาย ดี นะครับ ออโต้สามนะครับเจ็ดสิบสามกับนี้ รถสวยเลยนะครับโอ้โหวิ่งวิ่งเลยนะฮะ อ่า สนใจคันไหนก็สอบถามผมมาได้เลยนะครับและใครที่บอกว่าถามว่ารถไฟฟ้ารถฟอร์มวัน ยังมีอยู่ไหมขายหมดแล้วนะครับ รถฟอร์มวันหมดแล้วนะครับนั้นรอรอบใหม่เดี๋ยวผมจะบอกและถ่ายให้ชมกันอีกนะครับ รอก่อนนะรถฟอร์มวันนะครับตรงนี้นะครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับห้าคันหมดแล้วครับ ขายดีครับช่วงนี้นะครับ อ่ะไปดูต่อครับ Audi ครับเบอร์หกสิบเอ็ดครับ Audi นะฮะ อ่าแคมรี่ครับเบอร์ห้าสิบหกนะครับ อ่าผมก็ถ่ายกระจายกระจายกันนะครับ ไม่อ่านะครับไม่ไม่งงกันนะครับอ่าเข้าไปชมรถวัดได้วันอาทิตย์ครับต่อเฮียช้างครับผม อ่านะครับ แล้วใครมาวันเสาร์ไม่เจอแกครับที่เขาหยุดนะครับเออมาเจอพวกผมก็มาดูได้ครับวันเสาร์นะครับ อ่านะครับตรงนี้ นะครับ แต่วันนั้นอื่นครับ วันอาทิตย์ถึงถึง ถึงศุกร์นะครับติดต่อติดต่อไอ้ช้างได้เลยนะบอกเข้ามาดูรถครับ บอกว่ามาจากช่อง Boat Used Car ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียก็พาดูรถให้นะครับตรงตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไล่เลยครับรถตู้ทึบครับใครชอบเล่นรถตู้ทึบตอนเดียวครับ นี่ครับไล่เลยนะครับตั้งแต่คันที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ใช่ไหมฮะ ร้อยยี่สิบห้าครับอ่าสุดท้ายร้อยร้อยยี่สิบห้าครับ นะครับมีร้อยยี่สิบห้าคันครับตรงนี้ เรียงยาวเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าก็สนใจเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ วันนี้ชมกันเจ็ดนาทีนะครับขอบคุณทุกท่านครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดี และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ โอเคครับสวัสดีครับ